เช้าในบ้านหนองคา ฟ้าสีเทาอ่อนยังคงคลุมหลังคาไม้ไผ่ของบ้านพลานสายชน เสียงไก่ขันดังแข่งกับเสียงควายเดินเหยียบดินเปียก หลังฝนตกเมื่อคืน อากาศเย็นจนลมหายใจเป็นไอ สายชนนั่งขัดปืนลูกซองเก่าที่พ่อเคยใช้ ใบหน้าของเธอดุดัน แต่ซ่อนความเศร้าไว้ลึกๆ แม่ของเธอเดินมาหยุดตรงบันไดบ้าน มือถือขันน้ำมนต์มาส่งให้ ลูกจะไปจริงๆหรือ น้ำเสียงสั่น สายชนไม่ตอบทันที เธอเงยหน้ามองป่าที่อยู่ไกลออกไป เหมือนจะกินฟ้าทั้งหมด หนูสัญญากับป้าละไมไว้แล้ว ว่าจะหาลูกสาวเขากลับมา หรือไม่ก็จะฆ่าเสือสมิงให้ได้ เธอพูดเรียบๆ แล้วคว้ากระสุนอาคม ใส่กระเป๋าผ้าเล็กๆ ที่สะพายอยู่ แม่ของเธอยื่นผ้าขาวม้าให้ อย่างน้อยก็เอาไปกันแดดกันฝนนะ สายชนยิ้มจางๆ แล้วเดินจากไปโดยไม่หันหลังกลับ อีกด้านหนึ่งในหมู่บ้านดงขวัญ บุษบา หญิงวัยยี่สิบเจ็ด นั่งอยู่หน้าศาลเจ้าเก่า ลมเช้าพัดแรง จนผมเธอปลิวไปตามจังหวะ ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยฝุ่น และเหงื่อจากการฝึกยิงปืน ตั้งแต่รุ่งสาง เธอค่อยๆลูบเครื่องรางของน้องชาย ที่แขวนอยู่บนคอ ภาพรอยกรงเล็บใหญ่บนดิน ในวันที่เจอศพน้องชาย ยังติดตา เธอพูดกับตัวเองเบาๆ มึงทำให้น้องกูตาย ไอ้เสือสมิงชั่ว เสียงเพื่อนคนหนึ่งดังขึ้นจากข้างหลัง จะไปจริงๆหรือวะ ไปคนเดียวมันอันตราย บุษบาหันมาสบตา ถ้าข้าไม่ไป จะนั่งรอให้มันฆ่าคนอื่นอีกหรือ เธอสะพายปืนลูกซองขึ้นบ่า กระสุนอาคมไม่กี่นัด ซ่อนอยู่ในกระเป๋าผ้าใบเล็ก เธอสูดลมหายใจลึก ท่องคาถาอาคมสั้นๆ อย่างที่ปู่เคยสอน เสียงท่องแผ่วเหมือนลมก่อนพายุ แล้วก้าวเข้าสู่ป่าลึก ในหมู่บ้านบึงลับแล พิมพ์ หญิงสาววัยสามสิบห้า ยืนอยู่บนชานบ้าน มองป่าใหญ่ที่ทอดยาวสุดลูกหูลูกตา ผู้ใหญ่บ้านมอบหมายให้เธอไปสำรวจเส้นทางใหม่ หลังจากมีเรื่อง ฉันต้องเห็นกับตา ถ้ามันเป็นเสือสมิงจริง ฉันจะจัดการมันเอง เธอกระซิบกับตัวเอง ก่อนจะหยิบปืนลูกซอง ตรวจดูกระสุนอาคมที่เหลือเพียงสองสามนัด เธอเคยใช้คาถาอาคมเวลาล่าผีป่ามาก่อน เธอก้าวออกจากบ้านอย่างเงียบงัน ไม่มีใครเดินตามหลัง สามเส้นทางจากสามหมู่บ้าน กำลังเคลื่อนเข้าสู่ใจกลางป่าลึก โดยไม่มีใครรู้ตัว ลมเย็นพัดใบไม้ไหวกระทบกันเป็นเสียงแปลกๆกลิ่นดินเปียกและกลิ่นเน่าอ่อนๆลอยมาในอากาศสายชนเดินบนทางดินแคบๆคอยมองรอยเท้าและรอยเลือดที่บางครั้งเห็นเป็นหยดเล็กๆเธอหยุดฟังเมื่อได้ยินเสียงคล้ายเด็กเรียกชื่อเบาๆแต่พอหันกลับไปก็ไม่มีใครเธอจับปืนแน่นเหงื่อซึมตามไรผมบุษบาเดินตัดพุ่มไม้สายตาสอดส่องทุกจุดเสียงหมาดำเห่าห่างๆดังมาจากในป่าเธอหยุดฟังแล้วตะโกน ใครอยู่ตรงนั้น ไม่มีเสียงตอบนอกจากเสียงลมที่พัดพาใบไม้แห้งกระทบกันเธอกระชับปืนก้าวต่อไปอย่างเร็วแต่ระวังพิมพ์เดินตามลำธารเล็กๆกลิ่นธูปจางๆลอยมาตามลมเธอหยุดสูดแล้วมองรอบๆป่านี้ไม่มีคนอยู่มานานหลายสิบปีแล้วแต่ทำไมถึงมีกลิ่นธูปเธอยกปืนขึ้นเล็งไปที่ต้นไม้ใหญ่แต่เจอแค่รอยเล็บลึกยาวบนเปลือกไม้เธอสัมผัสรอยนั้นแล้วหดมือกลับเพราะมันยังอุ่นอยู่เช้าตรู่วันถัดมาสายชนนั่งพักใต้ต้นไม้ใหญ่เหงื่อชุ่มแม้อากาศจะเย็น ทำไมรอยเท้าถึงใหญ่ขนาดนี้ เธอกระชับปืนหันซ้ายหันขวาบุษบาตามรอยเท้าปริศนาที่หายไปกลางอากาศ นี่มันอะไรของมันวะ เธอบ่นเบาๆพิมพ์กางแผนที่ป่าออกดูทั้งสามยังไม่เจอกันโดยตรงแต่เส้นทางที่ตามอยู่เริ่มใกล้กันทุกทีบ่ายแก่ๆสายชนได้ยินเสียงเรียกชื่อดังมาจากพุ่มไม้เธอยกปืนเล็ง ใครน่ะ ไม่มีเสียงตอบบุษบาได้ยินเสียงน้องชายเช่นกัน พี่ช่วยด้วย มันดังมาจากข้างหลังเธอวิ่งตามทันทีแต่กลับเจอรอยกรงเล็บใหม่พิมพ์เห็นเงาสามเงาเดินผ่านไกลๆหนึ่งในนั้นเหมือนตัวเองแต่มีตาสีแดงเงามืดของต้นไม้สูงใหญ่ทำให้ป่าดูบิดเบี้ยวเหมือนฝันร้ายทุกก้าวที่เหยียบลงไปบนดินนุ่มมีเสียงเหมือนมีใครเดินตามพวกเธอไม่รู้ว่าคนที่อยู่ใกล้ๆในป่านี้เป็นคนหรือเป็นผี แต่ต่างคนต่างสัมผัสได้ถึงสายตาที่มองมาจากความมืดป่าที่ทั้งสามคนก้าวเข้ามาไม่ใช่ป่าปกติมันเต็มไปด้วยอาถรรพ์ที่กดดันทุกลมหายใจความมืดเริ่มคลืบคลานเข้ามาสายชนเดินลึกเข้าไปในป่ามาสองวันแล้วเธอนอนแค่ครั้งละไม่กี่ชั่วโมงเสียงแมลงป่าดังหึ่งจนหูอื้อบางช่วงเหมือนมีเสียงเด็กหัวเราะตามหลังเธอหันกลับไปก็ไม่พบอะไรรอยเท้าขนาดใหญ่ยังพาเธอลึกเข้าไปเรื่อยๆจนเริ่มเห็นลำธารสายเล็กที่น้ำไหลเอื่อยเธอตักน้ำขึ้นดื่มแล้วล้างหน้าความเย็นทำให้ขนลุกเธอกำปืนแน่นพยายามบอกตัวเองให้ใจเย็นแต่กลิ่นคาวเลือดบางๆที่ลอยมากับลมทำให้เธอรู้ว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ข้างหน้า บุษบาเดินอยู่ไม่ไกลนักตามรอยเท้าชนิดเดียวกันเธอเดินลัดเลาะผ่านดงไผ่เงาของต้นไผ่โอนลูเหมือนมีมือไหวอยู่ตลอดเวลา บ้าจริงหรือว่าฉันคิดไปเองนะ เธอบ่นแล้วก้าวต่อไปเสียงน้องชายยังคงดังขึ้นเป็นระยะคราวนี้ดังชัดจนบุษบาต้องหยุดวิ่งหันปืนไปทางเสียง เอ็งเป็นใครออกมานะ เธอตะโกนเสียงก็หายวับไปมีเพียงหมาดำตัวใหญ่โผล่มาจากพุ่มไม้หูตั้งตาแดงก่ำเธอยกปืนเล็งแต่หมานั้นวิ่งหายไปเหมือนควันเธอสะบัดแล้วเดินต่อหัวใจเต้นแรงพิมพ์เดินตามลำธารเดียวกับสายชนแต่คนละฟากเธอเริ่มได้ยินเสียงกลองเบาๆจากในป่าเสียงเหมือนการทำพิธีแต่ไม่ใช่จังหวะที่เธอคุ้น ป่าบ้าอะไรเนี่ยมีเสียงกลองด้วย เธอกระซิบกับตัวเองเธอเดินไปเรื่อยๆจนเจอกระท่อมไม้เก่าพังครึ่งหนึ่งมีเถาวัลย์ปกคลุมเธอผลักประตูไม้ที่เกือบหลุดบานออกข้างในมีกองเถ้าธูปจำนวนมากเหมือนมีคนมาจุดแต่เมื่อวานพิมพ์หยิบธูปขึ้นมาดูกลิ่นแรงเหมือนเพิ่งดับไปเธอกลืนลมหายใจแล้วถอยหลังออกมาหันไปเจอรอยกรงเล็บลึกบนเสาหน้ากระท่อมเธอรู้ทันทีว่าสัตว์ที่ทิ้งรอยนี้ไว้ไม่ใช่สัตว์ป่าธรรมดาแน่นอนยามค่ำวันเดียวกันฟ้าค่อยๆมืดลงอย่างรวดเร็วเหมือนใครปิดม่านทั้งสามต่างหาที่ก่อไฟแต่ไฟกลับติดยากแปลกประหลาดลมพัดแรงจนเปลวไฟดับอยู่ตลอดเวลาสายชนได้ยินเสียงกระซิบเป็นภาษาที่ไม่เข้าใจวนเวียนรอบตัวบุษบาเห็นแสงไฟลอยไปมาเหมือนคนถือคบเพลิงอยู่ไกลๆแต่เมื่อวิ่งไปกลับไม่เจอใครพิมพ์มองเห็นเงาดำคลานไปตามกิ่งไม้ด้านบนเหมือนสัตว์ใหญ่กำลังจับตามองเช้ามืดสายชนตื่นจากฝันร้ายเธอฝันว่าเดินอยู่ในหมู่บ้านของตัวเองแต่ทุกบ้านปิดตายไม่มีคนอยู่เธอตะโกนเรียกแต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับเธอสะดุ้งตื่นขึ้นมาเหงื่อเปียกทั้งตัวบุษบาในเวลาเดียวกันกำลังปีนขึ้นเนินดินสูงมองเห็นอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวด้านล่างเธอยกปืนขึ้นมองผ่านศูนย์เล็งเห็นหญิงคนหนึ่งเดินถือปืนอยู่ไม่ไกลนัก ใครวะนั่น เธอกระซิบพิมพ์ในอีกฟากหนึ่งก็เห็นเงาของผู้หญิงอีกคนเหมือนกันแต่ยังไม่แน่ใจว่าคนหรือผี บ่ายวันนั้นฟ้าครึ้มหนักจนเหมือนจะตกอีกครั้งสายชนเดินตามรอยเท้า จนเจอรอยเท้าเด็กข้างหนึ่งวางอยู่บนหินเธอก้มลงหยิบขึ้นมาดูปลายรองเท้ามีรอยกรงเล็บกรีดเธอกำไว้ในมือแน่นบุษบาเดินเจอเสื้อผ้าฉีกขาดของน้องชายเธอเก็บขึ้นมาดูน้ำตาเอ่อแต่ไม่ร้องพิมพ์เจอกิ่งไม้หักเป็นรูปร่างประหลาดคล้ายเครื่องหมายพิมพ์จดจำได้ว่ามันเป็นสัญลักษณ์ที่ชาวบ้านลับแลใช้กันค่ำอีกครั้งป่าทั้งป่าดูเหมือนจะบิดเบี้ยวเสียงนกกลางคืนเงียบหายไปหมดเหลือแต่เสียงลมหายใจของตัวเองสายชนนั่งพิงต้นไม้ใหญ่เห็นเงาผู้หญิงสองคนเดินอยู่ไกลๆบุษบาหยุดเดินเห็นแสงไฟคบเพลิงอยู่ข้างหน้าแต่เมื่อเดินไปก็เห็นผู้หญิงอีกคนพิมพ์เห็นทั้งสองในเวลาเดียวกันเธอกำปืนแน่นทั้งสามคนอยู่ไม่ถึงสิบเมตรแต่ต้นไม้ใหญ่บดบังทำให้ยังไม่เห็นหน้ากันชัดเจนทันใดนั้นเสียงหมาดำเห่าลั่นขึ้นจากด้านหลังทุกคนสะดุ้งหันไปพร้อมกันหมาดำตาแดงยืนอยู่บนหินสูงอย่างกับสัตว์ป่าพุ่งกระโจนลงมาพื้นดินแล้วหายไปเหมือนละอองควันเสียงหัวเราะผู้ชายดังตามมาจากในป่า พวกมึงเข้ามาเองนะ ทั้งสามสะดุ้งพร้อมกันใจเต้นแรงทุกคนพยายามมองหาที่มาของเสียงแต่ไม่เจอก่อนแสงสุดท้ายจะหายไปสายชนบุษบาและพิมพ์เริ่มรู้สึกถึงแรงดึงแปลกๆที่ทำให้พวกเธอเดินเข้ามาในพื้นที่เดียวกันทั้งสามหยุดยืนฟังเสียงป่าที่เงียบจนผิดปกติเงาของต้นไม้บิดเบี้ยวบนพื้นเหมือนสัตว์กำลังคลานทุกลมหายใจมีกลิ่นดินผสมเลือดจางๆพวกเธอยังไม่เห็นกันเต็มตาแต่สัมผัสได้ว่ามีคนอยู่ใกล้ๆมากกว่าเดิมและในค่ำคืนนั้นเองเสียงกลองดังขึ้นจากใจกลางป่ามันชัดขึ้นช้าแต่หนักเสียงท่องคาถาแปลกๆลอยมาตามลมเหมือนเสียงคนจำนวนมากกำลังประกอบพิธีทั้งสามคนหยุดนิ่งต่างคนต่างหันหาที่มาของเสียงในแววตาแต่ละคนเริ่มรู้ว่าพวกเธอไม่ได้อยู่คนเดียวในป่านี้แล้วเสียงกลองที่ดังมาจากใจกลางป่าดังยาวนานขึ้นเรื่อยๆจนรู้สึกเหมือนทุบอยู่ในอกสามร่างเดินตามแรงดึงแปลกประหลาดไปทีละก้าวแต่ละคนไม่รู้ว่าตรงหน้าเป็นใครหรือว่าอะไรจนกระทั่งลมแรงพัดเถาวัลย์แหวกออกสายชนกับบุษบาโผล่มาเจอกันที่ลานหินกว้างเล็กๆก่อนใคร เฮ้ย บุษบายกปืนขึ้นทันทีสายชนก็ทำเช่นเดียวกันปากทั้งคู่สั่นเล็กน้อย เอ็งเป็นใคร บุษบาตะโกนสายชนตอบเสียงเข้ม ข้าก็จะถามเอ็งเหมือนกัน ทั้งสองยืนเล็งปืนใส่กันอยู่นานก่อนบุษบาจะพูด เอ็งก็มาล่าเสือสมิงใช่ไหม สายชนพยักหน้าเบาๆ ใช่ พิมพ์เดินออกจากเงามืดอีกด้าน ปืนในมือเล็งต่ำแต่พร้อมยิง เธอเห็นผู้หญิงสองคนเล็งปืนใส่กัน เธอก็ชะงัก ใจเย็นๆนะ ข้าไม่อยากสู้ด้วย เสียงเธอเรียบแต่ชัด ทั้งสามยืนห่างกันไม่ถึงสิบเมตร แต่ใบหน้าเต็มไปด้วยเหงื่อและฝุ่น สายชนเหลือบมองพิมพ์ แล้วเอ็งเป็นใคร พิมพ์สูดลม พรานเหมือนกัน ผู้ใหญ่บ้านให้มาตามเรื่องเสือสมิง บุษบาพูดแทรก ฮะ มาล่ามันเหมือนกันนี่ ทั้งสามค่อยๆลดปืนลง แต่ยังไม่เก็บ ลมแรงพัดใบไม้ปลิวว่อนอยู่เหนือหัว เสียงกลองหยุดลงฉับพลัน เหลือแต่เสียงหายใจหนักๆของทั้งสามคน สายชนเอ่ยขึ้น ป่ามันไม่ปกติ ทุกคนต้องระวังตัวไว้ บุษบาพยักหน้า ข้ารู้ พิมพ์กวาดตามองรอบๆ เมื่อกี้ข้าเห็นหมาดำ มันใหญ่เหมือนหมูป่าเลย เธอพูดเสียงเบา สายชนพยักหน้า ฉันก็ได้ยินเสียงเด็กเรียก บุษบาตาแดง ข้าก็ได้ยิน มันเป็นเสียงน้องชายข้า ทั้งสามมองหน้ากัน ทันใดนั้น เสียงหัวเราะดังขึ้นจากต้นไม้ด้านบน หัวเราะยาวเหมือนคนแก่ เสียงหยุดแล้วตามด้วยกลิ่นธูปแรงจัด จนแสบจมูก เงาดำรูปคน เดินผ่านด้านหลังบุษบาเร็วมาก จนเธอหันไม่ทัน เธอหันปืนตาม ใครวะ ไม่มีเสียงตอบ เงาดำนั้นกลับไปยืนอยู่บนกิ่งไม้สูง เห็นแค่ดวงตาสีขาวจ้องลงมา ผีป่าเริ่มปรากฏร่างให้เห็นชัดขึ้น เงาของมันบิดเบี้ยวเหมือนควัน แล้วค่อยๆกลายเป็นรูปร่างคน สูงเกินสองเมตร ใบหน้าบิดเบี้ยวเป็นเงาเงา ไม่มีตาไม่มีปาก มีแต่ช่องดำๆที่ส่งเสียงครวญคราง สายชนยกปืนขึ้นเล็ง บุษบาก็เล็งตาม ยิงเลยไหม เธอถามเสียงดัง พิมพ์ตอบทันที อย่าเพิ่ง เธอท่องคาถาอาคมสั้นๆในใจ แล้วตะโกน มันไม่ใช่ตัวจริง มันแค่ล่อเรา ผีป่าหัวเราะก้อง แล้วหายไปเป็นหมอก ต้นไม้รอบๆลานหิน เหมือนจะขยับเข้ามาใกล้กว่าเดิม เถาวัลย์ขยับเหมือนงูเลื้อย เสียงกระซิบหลายเสียง ลอยรอบตัวพวกเธอ สามคนหันหลังพิงกันโดยอัตโนมัติ สายชนพูดเสียงต่ำ อยู่ใกล้กันไว้ บุษบากลืนน้ำลาย เออ ข้าก็ไม่อยากอยู่คนเดียวหรอก พิมพ์ชี้ไปที่รอยกรงเล็บบนพื้น ดูนี่สิ ทันใดนั้น กิ่งไม้ใหญ่ข้างๆหักโครมลงมา เหมือนมีใครโยนท่อนสูงใส่ ทั้งสามรีบกลิ้งตัวออกไปคนละทาง เถาวัลย์บนพื้น ดีตัวขึ้นรัดข้อเท้าบุษบาแน่น เธอกรีดร้อง ช่วยข้าด้วย สายชนวิ่งไป ยิงปืนขึ้นฟ้าเสียงดังสองนัดเถาวัลย์คลายตัวเอง เหมือนกลัวเสียงปืน บุษบาถีบออกแล้วลุกขึ้น เธอหอบหายใจแรง พิมพ์ยกปืนขึ้นเล็งตามเงาที่เคลื่อนไหวอยู่รอบๆ เราต้องรีบออกจากลานนี้ ทั้งสามวิ่งออกจากลานหินเข้าป่าด้านข้าง เสียงกลองดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เร็วขึ้น เหมือนหัวใจเต้นแรง ผีป่าโผล่ข้างทางอีกหลายร่าง แต่เป็นแค่เงาควัน พวกเธอหยุดหอบอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ หายใจแรงจนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเอง บุษบามองสองคน แล้วพูดขึ้นว่า ข้าว่ามันไม่ใช่ป่าธรรมดาแล้วล่ะ มันเหมือนกับหมู่บ้านผีเลย สายชนถอนหายใจ ถ้าจะล่าเสือสมิง เราต้องมีสติมากกว่านี้ เงียบไปครู่หนึ่ง ทันใดนั้นมีเสียงเด็กหัวเราะดังขึ้นด้านหลังเหมือนเดิม บุษบาหันไปแล้วตะโกน พอได้แล้ว เธอยกปืนเล็ง แต่ไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้น สายชนเดินไปดู แล้วเห็นแค่รองเท้าเด็กอีกข้าง วางอยู่บนดิน เธอหยิบขึ้นมาดู ฟ้าค่อยๆมืดลงอีกครั้ง แม้ยังไม่ถึงเย็นเต็มที่ แสงลอดผ่านกิ่งไม้เป็นลายแปลกตา สามคนยืนพิงกันอยู่กลางป่า อย่างระแวดระวัง พิมพ์เอ่ยเสียงเบา เราต้องหาที่พักให้ได้ก่อนฟ้ามืด ไม่งั้นจะตายกันหมด ทั้งสามเดินไปตามทางแคบๆ ที่ปกคลุมด้วยหม้อสีเขียวจนลื่น เสียงแมลงหยุดร้อง เหมือนใครปิดสวิตช์เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง สายชนเงยหน้ามองท้องฟ้า อีกนิดเดียวจะถึงเนินสูงนั่น คิดว่าน่าจะพักได้ พิมพ์เดินตามอย่างระวัง บุษบาคอยสอดส่องไปรอบด้าน ในที่สุดพวกเธอก็มาถึงเนินดินสูง มองลงไปเห็นป่าทึบเป็นทะเลใบไม้ สายชนนั่งลงพิงต้นไม้ บุษบาวางปืนลงข้างๆ หอบหายใจแรง พิมพ์ยังคงยืนมองรอบๆ ค่ำนี้ทั้งสามจุดไฟกองเล็กๆ ไฟติดยาก แต่สุดท้ายก็ติด เสียงไฟแตกเปรี้ยๆ ทำให้รู้สึกปลอดภัยขึ้นเล็กน้อย บุษบาหันไปมองสองคน เอ็งชื่ออะไร ข้าชื่อสายชน สายชนตอบสั้นๆ ข้าชื่อพิมพ์ พิมพ์ตอบ ข้าบุษบา เสียงเธอสั่นนิดๆ แต่ก็หัวเราะแห้งๆ ดี อย่างน้อยเราก็รู้ชื่อกันแล้ว ไฟกองเล็กๆนั้นเป็นจุดเดียวที่สว่างในป่ามืด ทุกคนมองเปลวไฟสลับกับมองรอบๆเงาของต้นไม้สั่นไหว เหมือนคนเต้นรำ พรุ่งนี้เราค่อยคุยกันว่าจะเอายังไงต่อไป บุษบาหัวเราะเบาๆ ข้าไม่คิดเลยว่าจะได้มานั่งกลางป่ากับคนแปลกหน้า คืนนั้นทั้งสามนอนหลับๆตื่นๆระแวงทุกเสียงแต่ก็ได้พักบ้างเล็กน้อยภาพรองเท้าเด็กหมาดำผีป่าและรอยกรงเล็บยังวนอยู่ในหัวของแต่ละคนแต่ในใจลึกๆพวกเธอเริ่มรู้แล้วว่าการตามล่าเสือสมิงครั้งนี้จะไม่เหมือนที่เคยคิดและที่สำคัญที่สุดพวกเธอไม่ใช่คนเดียวอีกต่อไปไฟกองเล็กๆที่จุดเมื่อคืนมอดลงจนเหลือแค่ถ่านแดงๆกลางดินเปียกสายชนตื่นขึ้นก่อนใครเธอลุกขึ้นยืดเส้นมองรอบๆป่าเช้าในป่านี้ไม่เหมือนเช้าทั่วไปแสงอาทิตย์ลอดผ่านกิ่งไม้เป็นเส้นสีเทาหม่นเธอสูดลมหายใจลึกแล้วกระชับปืนบุษบากับพิมพ์ตื่นตามหลังแววตาทั้งสองยังคงล้าแต่แข็งกร้าวพวกเธอพยักหน้าให้กันโดยไม่ต้องพูด เราต้องหาทางออกไปจากที่นี่ก่อน พิมพ์พูดเสียงแหบๆพวกเธอเดินไปตามเนินดินลงสู่ลำธารบุษบาเดินนำหน้าผ่านพุ่มไม้สูงจู่ๆก็เจอรอยกรงเล็บขนาดใหญ่ขูดบนหินสามรอยเป็นทางยาว ดูนี่สิ เธอตะโกนเรียกสองคนสายชนเดินไปดูแล้วก้มลงใช้มือวัด มันใหญ่มาก พิมพ์เดินอ้อมมามอง นี่คงต้องเป็นรอยเสือสมิงแน่ เธอพูดเหมือนย้ำกับตัวเองลมแรงพัดวูบหนึ่งกลิ่นธูปแรงจัดลอยมาตามลมจนแสบจมูกเสียงหัวเราะคนแก่ดังขึ้นรอบๆเหมือนมีหลายคนอยู่ในป่า มันมาอีกแล้ว บุษบาสบถเธอยกปืนขึ้นสายชนท่องคาถาอาคมสั้นๆในใจพิมพ์ดึงกระสุนอาคมเตรียมใส่ปืนทั้งสามหันหลังพิงกันโดยอัตโนมัติเงาดำหลายร่างโผล่รอบตัวพวกเธอพร้อมกันมันไม่ใช่เงาควันเหมือนเมื่อวานแต่มองเห็นเป็นรูปร่างคนชัดเจนมากขึ้นตัวสูงเพรียวผิวดำสนิทไม่มีหน้ามีแต่รูตาลึกๆส่งเสียงครวญครางเหมือนคนหิวพวกมันคืบคลานเข้ามาช้าๆจากทุกทิศพิมพ์ตะโกน ยิงมันเลย สายชนยิงปืนลูกซองนัดแรกเสียงดังสนั่นเงาดำด้านหน้าหายวับไปแต่กลับโผล่ด้านหลังแทนบุษบายิงตามเสียงดังลั่นป่าเงาดำอีกสองหายไปแต่เงาดำส่วนหนึ่งยังคงเข้ามาพิมพ์ท่องคาถาอาคมเสียงดังขึ้นกว่าปกติแล้วเหนี่ยวไกกระสุนอาคมวิ่งเป็นแสงสีขาวพุ่งใส่เงาดำเงานั้นมันกรีดร้องเสียงแหลมแล้วแตกเป็นหมอกหายไปสายชนตะโกน มารวมกันตรงนี้ ทั้งสามย่อตัวลงรวมเป็นวงแคบๆยิงออกไปคนละด้าน อย่าให้มันเข้ามาใกล้ บุษบาตะโกน พิมพ์พยักหน้า เธอสวดคาถาอาคมสั้นๆ สลับกับยิงกระสุนอาคม ผีป่ากรีดร้องพร้อมกัน เสียงเหมือนลมพายุหมุน เสียงหัวเราะแปลเป็นเสียงร้องไห้ แล้วกลับเป็นเสียงเด็ก พวกมันหายไปทีละร่าง จนเหลือเงาดำใหญ่กว่าที่เหลือ ตัวสูงสามเมตร ดวงตาสีแดงเพลิง เงานี้ไม่ถอยเหมือนตัวอื่น มันก้าวเข้ามาเหมือนท้าทาย สายชนหันไปพูดเสียงแข็ง พร้อมไหม พร้อม บุษบาพูด พิมพ์หายใจลึก ทั้งสามเล็งปืนไปที่เงาใหญ่พร้อมกัน เสียงดังออกมา ซ้อนกันจนเป็นเสียงเดียว เงาใหญ่หยุดก้าว สายชนเหนี่ยวไกก่อน กระสุนอาคมพุ่งเข้ากลางลำตัวเงาใหญ่ มันส่งเสียงกรีดร้องสูง จนหูอื้อ แล้วระเบิดเป็นหมอกสีดำกลืนเข้าดิน ลมสงบลงทันที เสียงป่ากลับมาปกติ ทั้งสามยืนหอบอยู่ตรงนั้น เหงื่อชุ่ม เหมือนเพิ่งวิ่งไกลหลายกิโล พวกเธอเดินต่อไป ตามรอยกรงเล็บที่ลากเข้าลึกกว่าเดิม สภาพป่ารอบๆเปลี่ยนเป็นเงียบกว่าปกติ ไม่มีเสียงแมลง มีแต่เสียงลมหายใจของตัวเอง ร่องรอยต่างๆชัดเจนขึ้น พิมพ์ชี้ไปข้างหน้า ดูนั่น ลานหินอีกลานหนึ่ง มีรอยเลือดสดๆ เป็นทางยาว หายไปในโพรงหิน บุษบาคุกเข่าลง แตะเลือด แล้วเงยหน้ามองสองคน สายชนกำปืนแน่น ทันใดนั้น เสียงครวญครางดังมาจากโพรงหิน เหมือนสัตว์ใหญ่กำลังหายใจ พวกเธอมองหน้ากัน โดยไม่พูดอะไร ลมแรงพัดอีกครั้ง ราวกับป่าทั้งป่าขยับ สายชนตัดสินใจ เราจะไม่เข้าไปตอนนี้ เราต้องเตรียมตัวให้พร้อมก่อน บุษบาถอนหายใจแรง ใช่ ฟ้าเริ่มมืดลงอีกครั้ง ทั้งสามถอยออกจากโพรงหิน กลับไปหาที่พักใกล้ลำธาร บุษบาพูด ข้าไม่เคยเจอผีป่าแบบนี้มาก่อนเลย มันคงไม่ใช่แค่ผีป่า มันเป็นเหมือนเกราะของเสือสมิง พิมพ์ตอบ สายชนพยักหน้า แต่เราก็ผ่านมันมาได้แล้วล่ะ คืนนั้น ทั้งสามนั่งเงียบอยู่รอบกองไฟ เสียงป่ากลับมาปกติ แต่ในใจทุกคนยังเต้นแรง ไฟกองเล็กกลางลำธารแตกเปรี้ยๆในความเงียบ ทั้งสองนั่งล้อมวงเงียบอยู่นาน จนได้ยินแต่เสียงน้ำไหล สายชนถอนหายใจยาว ฉันมาที่นี่เพื่อฆ่าเสือสมิง ฉันจะไม่กลับจนกว่ามันจะตาย บุษบาพยักหน้า ข้าก็เหมือนกัน น้องข้าตายเพราะมัน พิมพ์เอามือจับปืนที่วางอยู่ข้างตัว สายลมพัดเย็นผ่านเปลวไฟ ทำให้เปลวไหวเหมือนมีมือมาขยับ บุษบามองรอบๆ เสียงป่ารอบๆ เงียบสนิทเหมือนใครหยุด บุษบาหยิบกระสุนอาคมขึ้นมาตรวจดู กระสุนข้าเหลือแค่นี้เอง เธอยื่นให้สองคนดู พิมพ์พยักหน้า แค่นี้ก็พอแล้ว แต่ต้องแม่นด้วย คืนนั้นพวกเธอผลัดกันนอนและเฝ้าไฟ แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เช้าตรู่หมอกหนาปกคลุมไปทั่วลำธารจนมองไม่เห็นทางเดิน ทั้งสามเดินเรียงกันเข้าไปในหมอก รอยกรงเล็บบนพื้น ชัดเจนกว่าเมื่อวาน เหมือนมันตั้งใจให้ตามมา เงาของต้นไม้ ดูเหมือนสัตว์นอนหมอบอยู่รอบๆ เสียงฝีเท้าพวกเธอ ดังก้องในหมอก พิมพ์กระซิบ ระวังข้างหลังด้วย บุษบาพยักหน้า ในที่สุด พวกเธอก็มาถึงโพรงหินใหญ่ กลิ่นคาวเลือดแรงจัด จนแทบหายใจไม่ออก เสียงแผ่วเหมือนลมพัด ก่อนที่ทั้งสามคนจะก้าวเข้าไปในโพรง ภายในมืดสนิท มีเสียงหายใจของสัตว์ใหญ่ สะท้อนอยู่รอบผนังหิน สายชนส่องไฟฉายเล็กๆ เห็นรอยเลือดลากลึกเข้าไป บุษบาเดินตามติดๆ พิมพ์อยู่ด้านหลัง เงาดำเคลื่อนไหวอยู่ลึกเข้าไป มันต้องอยู่ในนี้แหละ พิมพ์กระซิบ ทันใดนั้น เสียงคำรามต่ำดังขึ้น เหมือนสายฟ้าผ่า ตามด้วยเสียงเล็บขูดหิน เสือสมิงโผล่ เงาร่างใหญ่ตาแดงเพลิง เหมือนจะปิดทางออกข้างหลัง พวกเธอกำปืนแน่นทันที บุษบาตะโกน มันมาแล้ว สามคนยกปืนขึ้นเล็งพร้อมกัน เสือสมิงคำรามกระหึ่ม พุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว พิมพ์ท่องคาถาอาคมเสียงดัง จนสะท้อนผนังหิน สายชนเหนี่ยวไกยิงนัดแรก กระสุนอาคมพุ่งเป็นแสงสีขาว ใส่ลำตัวมัน เลือดกระเด็น แต่ไม่ล้ม บุษบายิงตามนัดที่สอง กระสุนเจาะเข้าที่หัวไหล่มัน มันคำรามโหยหวน พิมพ์ยิงนัดที่สาม พร้อมท่องคาถา เสือสมิงหยุดชะงัก ดวงตาแดงเพลิงมืดลง มันถอยหลังครู่หนึ่ง แล้วคำรามอีกครั้ง แต่สามคนไม่ลังเล ยิงพร้อมกันอีกนัด กระสุนอาคมสามนัดปะทะเข้าพร้อมกัน เสือสมิงกระเด็น ล้มลงบนพื้นหิน มันหอบหายใจแรง ก่อนร่างเริ่มบิดเบี้ยวเหมือนคน เสียงครางดังออกมาเป็นเสียงชายแก่ แล้วร่างนั้นก็นิ่งไป ทั้งสามยืนหอบ ปืนยังเล็งอยู่ไม่ลดลง สายชนเดินเข้าไปดูร่างที่นอนนิ่ง บุษบาก้มลงแตะดูเลือด พิมพ์เอามือแตะกำแพงหิน มันจบแล้วล่ะ เธอพูดเสียงแผ่ว สายชนพยักหน้า พวกเธอลากร่างเสือสมิงออกมานอกโพรงหิน แต่ไม่พูดอะไรกันมาก พิมพ์นั่งลงบนหินหายใจแรง หลังจากนั่งพักเงียบๆกันอยู่พักหนึ่ง พิมพ์ลุกขึ้นปัดฝุ่น เราคงต้องแยกย้ายกันตรงนี้แล้วล่ะ สายชนพยักหน้า ใช่ งานของพวกเราจบแล้ว พวกเธอจับมือกันสั้นๆ ไม่ได้พูดคำหวานหรือคำสัญญาอะไร จากนั้นแต่ละคนก็เดินออกจากป่าไปคนละทาง เส้นทางที่แตกต่างกัน แต่ทิ้งร่องรอยของการร่วมกันล่าในป่านี้ไว้ ป่ากลับมาสงบอีกครั้ง เหมือนทุกอย่างไม่เคยเกิดขึ้น เสียงนกเริ่มกลับมา ลมพัดผ่านยอดไม้ แต่ในใจของพรานทั้งสามคนจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกแล้ว และเรื่องราวทั้งหมดก็จบเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ